เหลือแค่มึงกับกูละมาร์ค
มึงก็มาร์กเหมือนกันแต่ไอ้เหี้ย
โอ้ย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  ไอ้เหี้ย
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Mooyor YB วันนี้เราก็อยู่กันในเกมของ Invincible Showdown ก็อยากจะบอกว่าแบบนี้สนุกมาก ถ้าถามว่าสนุกขนาดไหน เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอ้ย กูเป็นไซคอบกูเป็นไซคอบ
เฮ้ย กูเป็นสไปเดอร์แมนไอ้เหี้ย
<laughs> กดเคาน์เตอร์ไม่ทันแย่แล้ว เออ อ้าวโดนเคาน์เตอร์ไงไอ้หนุ่ม
เอามันดิมันแกตายหาแหละ
ดุกดิก ไอ้ดุกดิก
ไอ้เกมต่อยกันนานยังอะ
อ้าวดุกดิกกูไปแล้วเหรอ
ตัวตัวแตกดิเฮียแม่งโดนลุม
มึงพลาดแล้ว
โอ้โหอุตส่าห์กดเทคไข่ กายันเหล็ก
มึงเนี่ย
โอ้หลบไม่ได้ โอ้ไปแล้วคือกูไปแล้วไง อ้าวยังไม่ตายอยู่เนี่ย
โอ้ยทำไมมันมันเลี้ยวตามวะไอ้เหี้ย
อุตส่าห์รอเทคไข่
โอ้
ทีมทีมก่อนทีมก่อนคือกูแบบมึงต่อยกูทีเดียวกูตายเลยเนี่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 ย
ไม่สนไม่สนไม่สน
เนี่ยเนี่ย
แต่แต่ตอนตัวเป็นรูเลยเออ
ไม่สน หยุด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 ก่อนหยุดก่อน
โอเคโอเคหยุดหยุดละ
ทีมก่อน เออดีมาก
เฮ้ยซูเปอร์แมน เอออืมเออ
เอ้ย
ไอ้นั้นก็มันไม่ได้สวนกลับเลยมันเล่นต่อบางทีเหี้ย
เอ้ยยังไม่ได้เล่นเลยเอ้ย
เอาไปเล่นตรงโน้นเลยไปเล่นตรงโน้น ระวังนะเทคไคโก
เอ้ยกูลืมกดบล็อกไม่ได้โอ้ยโอ้ยพี่จ๋า
หิน
ไม่มีเห็นไม่มีไม่มีให้บล็อก
โอ้ย
โอ้ยสัตว์กูเล่นเป็นสตองเกมแบทเทิลกราวเลยเหี้ย
ทั้งนั้น
เฮ้ย skill โกงยังไง
โอ้ย
โอ้ยมึงจะขัดกูทำไมแล้ว
เทคไคอืม
เฮ้ยก็โอ้โหกดแล้ว
อ้าวอ้าวกูก็ว่าวเหมือนกันแบบเทน มึงกระโดดหลอก
เฮ้ยค้าง
อ้าว
โอ้ ย
ไอ้เหี้ยโอ้โห
อ้าวค้างไงแล้วค้าง
อืม
ไอ้ละมากเลย
แล้วคนนี้ค้างไง แล้วคนนี้ค้างไง
โอ้โห
ไอ้ยีนมึงเลือดเยอะ ลุมมันก่อนเลือดมันเยอะ
เอามึงก่อนเนี่ยเลือดมึงน้อย
อย่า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 
ไม่จริง
อ้าวโดนโดน มึงลุกขึ้นมาทำไม
แย่ละ
มาดิ
โอ้โห
ไม่ไม่ skip นะไม่ skip คือแบบต้องดูความเท่ คือไม่กดหรอกอีกคนอ่ะ
เอ้ยใครไม่กดวะไอ้เหี้ย
คือมันไม่มีหรอกเว้ย โอ้ยเท่เกิน
อ่าแล้วเป็นกู
Assassin's Creed โอ้ชิบหายละเทนเทนเทน
โอ้โห
ยังไม่ทันเล่นเลย
มึงทำเหี้ยอะไรกูไอ้ครั้งที่แล้ว
ไอ้ คิดกูไปแล้ว
บัว โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้ยเฮียชิบหายแล้ว
ไปเลยไปเลยปลาในฟอร์ตไนท์
ป่าฟอร์ดไนเฮีย ป่าฟอร์ดไนสีส้ม
คล้ายๆกันดูเนี่ย
เฮ้ยมึงมึงต่อยให้มันโดนดิเฮียไม่ช่วยกูเลย
โอ้ปลาฟอร์ตไนท์กูไปอ่ะ อืม
โอ้ง่ายเกินง่ายเกิน
Go
โอ้โห
Pro Noob Immortal Go download นะครับ
toxic ไง
นี่พวกพวกมึงก็ไม่ทนไม่ทนมือทนตีแหละ
แบบไอ้เหี้ยเลือดกูมียี่สิบเองมั้งไอ้เหี้ย
จะทนได้ไงไหนสัตว์มึงกด skill นึงก็ครึ่งหลอดเลยไอ้เหี้ย
กูเห็นในยิวกูกดทุก skill เลยกูยังไม่รู้
เอามอลเล่ทวินเอามอลเล่ทวินมอลเล่
skill มันทำอะไรได้ นี่ถามมาดิ ยังขอขอลองขอขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยแลกแลก skill กันแลก skill สองโอเคปะ
อ่า อ่าอ่า
มึงไม่ได้แลกแล้วเย็น เสียใจ
มันหลอกกู
โดนลุม
โอ้ยจะตายแล้ว
กูโดนลุม
กูโดนเล่นดิเนี่ยกูโดนเล่น โอ้ยเทนปล่อยปล่อยปล่อยกูปล่อยกู ไม่ไม่จริงไม่จริง ไอเทนเทนตาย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 
ไอ้เหี้ย โอ้ ยกูตายแล้วกูโดนลุม
เอา กูโดนเกลียนไอ้เฮียกูโดนเกลียน
ว้า
ตั้งจะตายต้องต้องล้างแค้นให้กูไอ้เฮียนั่นน่ะไอ้เฮียเสื้อขาวหลอกกูไอ้เฮีย
ไม่ ไม่มี หลอกอะไรไม่มี
มึงเอาไอ้ข้างหลังก่อนไหม
จบละไอ้เหี้ยโอ้
ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยไม่ได้หรอกไอ้เสื้อขาวมัน คนทรยศไอ้เฮีย
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนกูหลอกทุกคน กูบอกแล้วตาหน้ากูโดนลม
มึงเอาไอ้เหี้ยนั่นกันไอ้เหี้ย นั่นแหละ อ๋อโอเค ก็ก็กูก็เป็นรายต่อไปใช่ไหมกูเป็นรายต่อไปใช่ไหมไอ้สัตว์
มึงมึงแลกแลกแลก skill แลกแลก skill ดิแลก skill กัน
หยุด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 จะตายแล้ว
แลกเดี๋ยวแลกแลก skill แลก skill
มันแลกตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ก็กูขอใช้ให้หมดก่อนไงแล้วมึงค่อยใช้ด้วยเนี่ย
เอาดิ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  ว้า
อ่ะกูกูก่อนกูก่อนเดี๋ยวมึงค่อยทีหลัง
กูก็ตายเลยเดี๋ยวไอ้ควาย จบแล้วไอ้เหี้ย พวกเขาไปไปติดก็ skip skip
ไม่มีคน skip หรอกแบบ ทุกคนอยากอ่ะ
เออไม่มีใครอยากดูมึงหรอกไอ้ตัวเหม็น ไม่ใช่กูอะ
โอ้ยเป๊ปซี่แมนไอ้ตังเหรอ
น่าจะมึง
อ่าแล้วกูเป็นโออาร์ม
มึงก็มึงไงเหี้ยโฟอาร์มอะ
ไอ้ตัง โอ้ยลื่น ไอ้ตัง ไอ้ตังกลับมาก่อน
ยิงยิงเจอทีมกลาง
ไอ้เหี้ยอินุอีกู
เจ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายฮะตายฮะ
โอ้
อุ้ย
ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
อ้าว
หลบหลบหลังต้นไม้มันเอ๋อไว้
โอ้ยกูเป็น immortal เลย
นี่ทำไมมันกลายเป็น green screen man นะ
มันกินโกดไง
คีนสกินแมนอะ
อ๋อเอาเอาเอาช่วยกูด้วย มันเล็งกูอยู่ ทุกคน
ไม่จริ
โอ้ยจีเนียมึง
ง
perfect เลยจีเนียมันไม่มีหัวแล้วอะ
เย้
กูถูถูไถ
ยีนี่ชุบยังเย็น
อย่างอย่าง
ชนะเนี่ยถ้ามึงแพ้ก็ไม่รู้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวแพ้ให้ดูอ่ะ
เนี่ยลัง
แพ้แล้วไอ้ที่อ่ะ
ได้น่าได้ชุบอะ Where's Omni-Man?
ยิงเราดิ
โอ้โห
อุ้ยเกียร์ชน
ชนหมัด
โอ้ย
หมัด
clash clash ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยินตายกูเชื่อกูดิ อุ้ย
เฮ้ย ได้ว่ะจับทัน
มึงดูถูกไง โอ้สัตว์มันกระโดดหนีอ่ะกูสักกลัวเฮีย
เดี๋ยวนี้เออ
โอ้ยง่ายเกินง่ายเกิน
ไม่อยากไม่อยากเล่นโหมดเพียงพอเลย
เป็นการเทนเป็นการ
พอเห็นทุกคนตีกันมั่วเห็น ไม่มีการทีมทั้งนั้นอ่ะ
จะไปทีมทำเฮียอะไรเทน
เป็นชื่อเป็นชื่อ
ไม่มีไม่มีไม่มีใครทีมมัน
ดูอย่างชื่อเทน
มีแต่พวกกู
<laughs>
โมฮอคือมึงใช่ไหม โมฮอคือเทนโมฮอคือเทนโมฮอคือเทน
มันต้องแจ้งข่าวเลย
<laughs>
เหลือใครอีกคนเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้จิตสุเกะ
<laughs> ผลสปินเนี่ย
เดี๋ยวเราไป
ไม่เอา
จบไปในอะไรจะเนี่ย
ไม่อะไรอ่ะ
มึงเซียนเหรอ
หลอก
โอ้ยยังกระโดดกูอีก
เฮ้ยคนผิด
ไอ้จูนี่ไอ้เฮียไอ้ลิงเลย เหนียววันเนี่ยไอ้เฮีย
มันกับศพกูอ่ะนี่อ่ะ
หรือเอาคนชุดสีแปลกวะ
มาดิมึงเข้ามาดิ ไอ้ใจเย็นจำกูได้
เอาก่อนจูเนียร์
โอ้
ยังมันยังไม่จบมันยังไม่จบ
ย
เอา
มันยังไม่จบ
ไอ้เหี้ย
มันยังไม่จบ
เย็น
อ้า
โอ้ย
มึงเดินเข้ามารับทำไมอ่ะ
เหี้ย กูจบแล้วเพื่อน มาร์กน่าหล่อตายแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยเนี่ยมีคนไปลุมมึงอ่ะ
เข้าใจ
โอ้ยไอเทน
มึงเดิน มึงเดินมาทำไม
ไอเฮีย
ไอ้เหี้ย
บังก็เฮียนะกูอยู่ตรงนั้นไอสัตว์ อ้าวตัวระเบิด
แย่ละ แย่ละ
อีโมชันโน
เฮ้ยคนผิด
เนนไอโตโซ เดี๋ยวเพิ่งดิกำลังกำลังเอาเวกอยู่กำลังเอาเวกอยู่เมื่อกี้ เย้
ที่นี่
เย้ เย้ กูทีเดียวตายอ่ะ
บินชนมันนัง
ก็ผิด
เหี้ย
เออเฮียตายห่าหมดเลย
ตุลาก่อน
ที่ผ่านละ
อ้าว
อิมมอร์ทอลเหมือนจะอิมมอร์ทอลเลย
ชิบหายแล้วตายห่ากันหมดแล้ว
เราไม่มีตัวฉีกน้ำเลยเหรอวะไอู้เหี้ย
ว้ามันเล็งก
โอ้ยยินไม่งยังดุไอ้ที่ยินไม่ทำ damage อย่างเดียวอะ
จะชมทำไมเฮียอะไรวะ กำลังลำเลยชมทีตัวกระจุยเลยเฮีย
กูทำไม่ได้กูทำไม่ได้อ้า
โอ้มันไม่หันตามมาเฮีย เอาดิเจอเจอแก๊งปลาหินไอ้เฮีย
แล้วกูมีแต่ skill ใกล้ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูกูจะรำเสร็จ ถ้ามึงกดเคาน์เตอร์มึงมึงกดเคาน์เตอร์ตอนหินป่าได้เลยเว้ยแบบหินหินชนตัวมึงแล้วมึงก็เคาน์เตอร์อะ
โอ้ จบแล้วเทน
แต่โดนกูหลอก
ควยนี่
ก็ผิด
เลี้ยวได้ด้วยเหรอ
เมื่อไหร่มันจะจบวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ เอ้า
การการการโดนกันของลูกผู้ชาย
ใครอ่ะนี่คือใครวะ
กูเหรอใครเนี่ยไอเทนเนี่ย
ไอ้ตังไอ้ตังอันนี้ไอ้ตัง
โอ้โห
อุ้ยเฮียยิงโคตรสวย
โอ้ยบอกไป
ตึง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 ต่าง
จุบจุบปุ๊บ ของอีก
ตั้งแต่ตายจนเนี่ย
ยังยังไม่ถึงเวลาของกู
ไอ้เหี้ย
กระทืบเลย
อืม
โอ้ยโอ้ยโดนไม่ทุกอย่างเลย เอาไปกูคืนมา
โอ้ ทำไมเป็นกู
ไอ้ชิลไก่ลูฟี่นี่เนี่ย
ไม่
เฮ้ยล้างแค้นได้แล้วเว้ย ดูนะดูนะดูนะ ไม่โดน
โดนแล้วโดนแล้วจบละ โอ้โหคนคุกไอ้
ขอกินหน่อย
บัว
โอ้โดนเคาน์เตอร์
What the fuck
เฮ้ย
ฆ่ามันปะ เขานั่นจะฆ่ากู กูหนีเลยเฮีย
เราเป็นพวกเดียวกันยินเราเป็นพวกเดียวกัน
ตอนนี้กู
โอ้ยกูตายแล้วโอ้
โอ้ไม่โดนวะไอ้เหี้ย
skill ที่เคาน์เตอร์ไม่ได้ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
ช่วยด้วยโอ๊ย
โว้ย ไอ้เหี้ย
จบละไอ้เฮีย โอ้
ยังแม่งปาหินใส่กู
ไปเปล่าไอ้เย็น
โอ้ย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 กูยังไม่ได้เล่นเลยกูไม่เคยเล่นออนิแมนเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไม่โดน damage อ่ะ กดตอนมันในนั่น ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งพุ่งไม่โดนเคาน์เตอร์กู
โอ้ย <laughs> ไม่ได้ว่าทำไม
ไก่
ไม่รู้ไม่รู้ คำเดียวพอ
toxic
ไม่กด skill ด้วยกูกูกดกูต่อยหมัดอ่ะไอ้เหี้ยเอาหมัดต่อยแม่งอะ
ไอ้ toxic
<laughs>
ไม่ต้องเป็นโคพวกมึงแน่วะไอ้เหี้ย
โฟอาร์ม
ไปแล้วโฟอาร์ม
เป็นโฟอาร์ม